โครงการก่อสร้างหอพักนักเรียนโรงเรียนสหศาสตร์ศึกษา อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย โรงเรียนสหศาสตร์ศึกษาได้ดำเนินการจัดให้มีหอพักให้แก่นักเรียนที่ยากจน แยกเป็นหอพักนักเรียนหญิงและนักเรียนชาย โดยมีครูและเจ้าหน้าที่ดูแลนักเรียนที่พักอาศัยในหอ หอละ2 คน ในการดำเนินการด้านหอพักดังกล่าว ได้ดำเนินการก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2500 จนถึงปัจจุบัน สภาพของอาคารที่มีสภาพเสื่อมโทรม มีความเสี่ยงต่อการอยู่อาศัยหลับนอนของนักเรียน รวมถึงภัยที่อาจจะเกิดจากอัคคีภัย หลายองค์กรได้เข้ามาตรวจสอบ และได้เห็นสภาพของหอพักโรงเรียนสหศาสตร์ศึกษาแล้ว ต่างก็มีข้อเสนอแนะให้กับโรงเรียนว่าควรเปลี่ยนแปลงหอพักที่เป็นเรือนไม้ ให้เป็นอาคารคอนกรีตที่มีความแข็งแรงมั่นคง และมีระบบป้องกันที่ได้มาตรฐาน มีความปลอดภัยจากอัคคีภัย เพื่อให้นักเรียนได้รับความปลอดภัยในการพักอาศัย ซึ่งในการดำเนินโครงการจัดหางบประมาณในการจัดสร้างหอพักชายในครั้งนี้ โรงเรียนสหศาสตร์ศึกษาได้รับงบประมาณการสนับสนุนจากโครงการคุซาโนเนะ ซึ่งเป็นโครงการที่ให้ความช่วยเหลือและให้ความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจแบบให้เปล่า เพื่อพื้นฐานและความมั่นคงของมนุษย์ คุซาโนเนะเป็นส่วนหนึ่งใน Official Development Assistance ODA Schemes ความช่วยเหลือเพื่อการพัฒนาอย่างเป็นทางการ ODA ได้เริ่มดำเนินการเมื่อพุทธศักราช 2532 เพื่อตอบสนองกับความต้องการหลากหลายของประเทศที่กำลังพัฒนา ซึ่งรัฐบาลญี่ปุ่นให้การสนับสนุนด้านเงินทุนแก่องค์กรที่ไม่ได้แสวงหาผลกำไร ที่ดำเนินกิจกรรมทางด้านการพัฒนาสังคมในประเทศไทย คุซาโนเนะให้การสนับสนุนแก่โครงการพัฒนาย่อยอย่างยืดหยุ่นและรวดเร็ว ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสังคมสงเคราะห์ของประชาชนในระดับรากหญ้าโดยตรง ซึ่งนอกจากจะได้รับความช่วยเหลือจากโครงการคุซาโนเนะในการสร้างอาคารแล้ว ยังได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของครุภัณฑ์ตลอดจนถึงอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกต่างๆ ให้กับนักเรียนหอพักอีกด้วย รวมงบประมาณที่โรงเรียนสหศาสตร์ศึกษาได้รับจากโครงการคุซาโนเนะในโครงการนี้เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 8,611,600 บาทถ้วน
ครับกับผมนายวิชัยส่องแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนสหศาสตร์ศึกษา ในนามของโรงเรียนสหศาสตร์ศึกษาต้องขอขอบคุณ รัฐบาลญี่ปุ่น ผ่านทางกงสุลใหญ่ณนครเชียงใหม่ ที่ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณ ในการก่อสร้างอาคาร หอพักชายของโรงเรียน ซึ่งเป็นโครงการคุซาโนเนะ ที่สนับสนุนงบประมาณ เดี๋ยวนี้การก่อสร้างได้เสร็จสิ้น เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจะมีพิธีมอบอาคาร พร้อมทั้งเปิดอาคารหลังใหม่ในวันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายน พศ 2563 นี้ อีกครั้งหนึ่ง ในนามของโรงเรียนสหศาสตร์ศึกษาต้องขอขอบคุณทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพรครับ